สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุนครับ มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับ ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าววันได้แนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินนี่แหล้วครับผมลาบเป็ดครับพี่น้องเบ้ยลาบแล้วหัวแต่แล้วใหม่ๆครับผมใส่กับอันนี้เป็นต้มไก่นะครับต้มเอาแบบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านซดลองคอใส่กับลาบเป็ดคักขนาดครับแต่มื้อนี้พิเศษสุดมีแม่บ้านมากินนำพี่น้องครับผมใส่อื้อหือมาเป็นคู่ครับมื้อนี้ครับมาแซ่บๆนำกันครับแกล้มผักหลายๆคือเก่าครับบักเขือบักแข้งหมู่นี้แหละครับแล้วก็เป็นโหระพาครับผมผักชีลาวแล้วก็หอมบัวข้าวเหนียวร้อนๆทางนี้ครับพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างครับช่วงเที่ยงหิวข้าวขนาดครับพี่น้องครับเอาใส่แล้วบ่มาแม่
หิว
ขยับมาใกล้
แซ่บ
อืมพี่น้องครับนี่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 เพราะว่าลาบแล้วใหม่ๆนะกินจั่งซี้มันแซ่บอืมกินไหมสดใส่รสเนาะอืมไอ้สดใส่เลยดินี่เธอเอาไหมลิ้นไหม
เผ็ดเผ็ดหมดโอ้
อืม
ตอนนี้แท้
อืมหอมบัวผักชีลาวสมๆจังไงนี่บ่ลูกโดดอื้อหือคือบ่กรอบปานใดวะเนาะเริ่มสิสุกแล้ว
ต้องพริกเขียว
อืมเพราะมันเอาต้มไก่มากินกับพี่น้องแกงเองเนี่ยสะใจอืมแกงเลยอืมคักขนาดอืมอืมน้ำดำคือบักขามเปียกดิ
เปรี้ยว
เพิ่มเปรี้ยวอีกบ่
ๆผ้า
มันเพิ่ม
พอดีพอดีกลมกล่อม
บ่ อันนี้สดใสเด้นี่อืม จะบักซีลาวลาบเป็ด สดแซ่เอารส คุยเส้นบ่อยากติดครับพี่น้อง ถั่วพู อืม สดแซ่บนั่นละ
หัวปูกรอบดีค่ะ
อืม นี่พี่น้องแกงเองมันจั่งสิมันสะใจครับ อืม โหระพาอย่างนี้ดิทั้งเนี่ยหอมๆเนี่ย กินปลาเป็ด โหระพา คุยบ่ติดปานใดวะนี่ อืม
สมดีค่ะ
หึ
สมดีค่ะต้มไก่
อืมตักมาโลดนะ อืม จับกัดเราบัดนี้ อืมนั่นละ อืม อืม
กรอบดีค่ะ
ขมดีป่ะ อืม
แซ่บ
สนามลองครอบกบพี่น้อง ขอบคุณครับ อืม เอาเหมือนเฮามาจากเกียงดูน่ะ เดี๋ยวนะปีใส่ต้ม เอาเปรี้ยวขึ้นกว่านี้ก็สิคักแบบมันนั่นเอาว่านี่ใส่ทั้งนี้หน่อยอันนี้มันนาวสดพี่น้องครับ
เปรี้ยวพอ
นี่ โอ้ยหอมห่วย อืมสมไม่ลุยดีแต่มองนี้แม่ ขาไก่พี่น้อง อืม พอบักอีกไหมผักชี มีอีกนะ กินข้าวแซ่บน้อง มีหมูกินกินแซ่บเด้ อืม หนักไปทั้งเปรี้ยวนิดนึงเนาะ มันพอดี
พอดีจ้ะ
บ่ ไอ้ไอ้สดใส่คำใหญ่โพด
ค่ะ
ดูเหรอ พี่สาวใส่สาวใส่พี่อิ่มไว้แต่มันเนี่ย หึ อืม มันดีขนาดวะ อันนี้ล้วนบ่ใส่น้ำมันนี่พี่น้อง คือน้ำมันเป็ดล้วนๆนะครับ มันออกมามันอืม
มันค่ะกินกับอันนี้ตัดกันพอดี
อืม อืม
มาลาตัด
อืม อืม ป๊าด คักขนาด มาวันอยู่จังมั่งครับพี่น้องอยู่ก่อน อยู่ก่อนน้องแพรดิพี่น้องน้องแพรยังสัตว์ต่ออยู่เด้ครับ <laughs> เอาคักแน่ครับผมแซ่บครับผมเที่ยงเที่ยงครับ
ข้าวแซ่บ
ใส่เที่ยงเนาะ โอ้ยคืออยากกินลาบเป็ดกระจัดครับ แซ่บ คุยคำใหญ่ไหมเนาะ <laughs> เอาพี่น้องครับพี่น้องรับชมแล้วก็จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมื้อนี้บ่วันสิขอ จบส่ำนี้เด้อครับจังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่วันขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้วันกับน้องแพรก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ